สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์แนวคิดข้อคิดคนสำเร็จจากหนังสือค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าทำไมชีวิตเรามันยังย่ำอยู่กับที่แล้วก็ไม่ไปไหนสักที โดยปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าคนไหนมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่เป็นครีเอทีฟนะคะ น่าจะมีโอกาสในชีวิตที่มากกว่าคนอื่น เพราะใครก็ตามค่ะ ที่มีความคิดที่มากกว่าคนอื่น เหนือกว่าคนอื่น มีความคิดที่แบบแปลกกว่าคนอื่นค่ะ น่าจะเป็นคนที่มีโอกาสสร้างอะไรบางอย่างให้กับชีวิต โอกาสที่จะก้าวหน้าน่าจะมากกว่าคนอื่น แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าแล้วอะไรล่ะมันเป็นตัวขัดขวางที่ทำให้คนเหล่านี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าเราทุกคนค่ะล้วนมีความคิดสร้างสรรค์ จะเชื่อว่าคุณก็เชื่อว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์เหมือนกัน บางครั้งเราก็มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มันแบบเฮ้ยอยู่ดีๆก็คิดขึ้นมาได้ หรือบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราคิดอะไรที่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาแตกต่างจากคนอื่น แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เรามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็อยากจะแสดงมันออกมา มันมีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ไม่กล้าแสดงออก นั่นก็คือความกลัว เรามักจะกลัวว่าถ้าเกิดเราคิดอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น คิดในสิ่งที่แปลกใหม่ หรือคนอื่นเขายอมรับไม่ได้ แทนที่เราจะได้แสดงความคิดสร้างสรรค์นั้นออกมา แต่เรากลับกลัวความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองค่ะ เรากลัวความคิดของเราน่ะ มันจะทำให้คนอื่นไม่ยอมรับ ซึ่งมันก็คืออุปสรรคแรกนะคะ ที่ทำให้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่กลับไม่ได้ใช้มันจริงๆ หรือบางครั้งค่ะ เราคิดว่าความคิดของเราน่ะ มันก็สร้างสรรค์นะ แต่ถ้าเกิดคนอื่นเขาบอกว่ามันไม่สร้างสรรค์ล่ะ ถ้าเกิดคนอื่นบอกว่ามันไม่น่าสนใจล่ะ หรือเขาบอกว่ามันไม่เข้าท่าล่ะ คุณคิดไปก่อนเลยค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณคิดแบบนี้ มันก็เลยทำให้คุณเลิกคิด ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะแสดงความคิดนั้นออกไป และนี่ก็คือความผิดพลาดที่ทำให้คนมากมายที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพราะไม่ใช่แค่เราปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง แต่ยังยอมให้คนอื่นมาทำลายความคิดสร้างสรรค์ของเราด้วย จริงๆแล้วนะคะ มีคนอยู่สองคนค่ะ ที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น คนแรกก็คือคนอื่น คนอื่นที่บางครั้งเขาก็ชอบเบรกเรา บางครั้งคุณอาจจะเคยแสดงความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างออกไปแล้ว แล้วคุณเคยโดนเบรก มันมีประสบการณ์มาก่อนว่า เฮ้ย คนอื่นเห็นว่าสิ่งที่คุณคิดอะ มันไม่ work มันไม่เข้าท่า คิดไม่ได้ยังไงเนี่ย สุดท้ายแล้วค่ะ พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำบ่อย มันก็เลยทำให้จิตใต้สำนึกมันบอกเราว่า งั้นต่อไปก็ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นอีก เพราะว่ามันไม่เข้าท่า แล้วเวลาที่เรารู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าค่ะ แน่นอนว่าเรารู้สึกไม่ดี เรารู้สึกเจ็บปวด เรารู้สึกเสียใจ เรารู้สึกเสียหน้า เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกก็จะปกป้องเราค่ะ แล้วก็บอกว่าต่อไปก็ไม่ต้องแสดงมันออกมาหรอก สุดท้ายค่ะ เราก็กดความคิดนั้นเอาไว้ กดความที่เราจะกล้าแสดงออกถึงความคิดของเราออกมาให้คนอื่นได้รู้เนี่ย เราก็เลยปิดกั้นมันเอาไว้ ทำให้ต่อให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากแค่ไหนค่ะ คุณก็จะไม่ยอมที่จะเปิดเผยมันออกมา ส่วนคนอีกคนหนึ่งค่ะ ที่มีผลต่อเรื่องนี้ นั่นก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ บางครั้งค่ะ เราก็คิดไปเองค่ะ ว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับความคิดเรา เราคิดไปเองค่ะว่าความคิดเรามันได้เรื่องไหม เราคิดไปเองค่ะ ว่ามันจะทำให้เราเสียหน้าหรือเปล่า ทุกอย่างบางครั้งเราคิดไปเองทั้งนั้นเลย ซึ่งวิธีแก้ของเรื่องนี้นะคะ สำหรับคนแรกที่เป็นคนอื่นเนี่ย เราอาจจะไปแก้เขาไม่ได้ เราอาจจะไปเปลี่ยนความคิดหรือทัศนคติใครที่มีต่อเราไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งที่เราจะทำได้นั่นก็คือ เราเข้าใจเขาค่ะว่าคนเรามีประสบการณ์ต่างๆ ไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกันเลย เขาอาจจะเคยผ่านเรื่องบางอย่างมาในชีวิต หรือเขาเคยรับรู้เรื่องราวอะไรมาจากอดีต หรือในชีวิตของเขาค่ะ ทำให้เขามีมุมมองได้แบบที่เขามอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะคิดยังไงกับเราค่ะ จะมองว่าความคิดเรามันห่วย มันไม่ได้เรื่อง มันไม่สร้างสรรค์ มันก็เป็นเรื่องของเขาค่ะ อันนี้คือการที่เราเข้าใจคนอื่น และไม่เอาความคิดคนอื่น มาเป็นตัวเรา ส่วนอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ถ้าเราจะสามารถเข้าใจคนอื่นได้แบบนี้ เราก็จะต้องมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ มั่นใจในความคิดของเรา มั่นใจที่จะกล้าแสดงแล้วก็เสนอความคิดออกไป เพราะจริงๆแล้วการที่เราแสดงความคิดของเราออกไป มันไม่ได้มีผลเสียอะไรกับ กับตัวเราเลยค่ะ เพราะถ้าพูดถึงในเรื่องการทำงาน เวลาที่เราเสนอความคิดเห็นออกไปค่ะ มันก็จะมีแค่ใช่หรือไม่ใช่ในสายตาของเจ้านายเท่านั้นเองค่ะ ถ้าหากว่าใช่ มันก็คือการที่เราจะได้รับผลลัพธ์ในแง่บวก เราอาจจะได้รับการชื่นชม หรืออาจจะได้รับการยอมรับมากขึ้น จากคนที่ทำงาน แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ค่ะ มันก็แค่เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องไปปรับแก้ เราอาจจะต้องเรียนรู้จากมัน แล้วเราก็ลองดูซิว่าเพราะอะไรมันถึงไม่ใช่ มีจุดไหนเรื่องไหนที่เราต้องเรียนรู้มากขึ้นไหม สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันก็แค่การที่เราไปเรียนรู้จากมัน แล้วเวลาที่เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านี้ มันก็จะทำให้คุณได้เติบโตมากขึ้น มันจะทำให้คุณได้กลับไปฝึกคิด แล้วก็พัฒนาในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ของคุณน่ะ ให้มันยิ่งสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากจะฝากเอาไว้นั่นก็คือว่า ทุกคนน่ะล้วนมีความคิดสร้างสรรค์ทั้งนั้นเลยค่ะ ปัญหาก็คือทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองกล้าแสดงความคิดสร้างสรรค์เหล่านั้นออกมา ไม่ว่าจะเป็นในการทำงานหรือการใช้ชีวิต เพราะเจ้าความคิดสร้างสรรค์นี่แหละค่ะ ที่มันจะสร้างสรรค์ชีวิตคุณได้ในทุกๆแง่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำในสิ่งที่เหนือกว่าคนทั่วไป เราก็จะได้รับในสิ่งที่มากกว่าคนทั่วไป แต่ถ้าวันนี้คุณไม่กล้าแตกต่าง คุณก็จะอยู่ที่ค่าเฉลี่ย แล้วก็จะมีชีวิตแบบค่าเฉลี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอยากมีชีวิตค่าเฉลี่ย หรือเหนือค่าเฉลี่ย ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ สนใจที่จะเรียนรู้หรือว่าฟังคลิป special นะคะ คลิปพิเศษนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะคะ เพื่อเป็น member พิเศษสำหรับช่องสอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์ by ครูจอยนะคะ ใน special คลิปเหล่านี้ก็จะมีทั้งเรื่องของ mindset ที่พิเศษมากกว่าคลิปทั่วไป แล้วก็จะมีในเรื่องของการสร้างธุรกิจในออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าที่อยากจะเข้ามาอยู่ในออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิก เราจะมีเนื้อหาพิเศษที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากเลยค่ะ กดเข้าไปที่คำว่าสมัครนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดคำว่าสมัครเลยค่ะ ตัวสีฟ้าๆนะคะ แล้วระบบค่ะก็จะพาเราไปที่ขั้นตอนของการชำระเงินนะคะ ก็ให้เราไปกดเลือกตรงคำว่าวีซ่าเมื่อกี้ของจะเป็นบัตรเครดิตเนอะ แต่ละพอเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเลือกได้ค่ะว่าเราจะชำระเงินด้วยวิธีการไหนนะคะ คุณก็สามารถเลือกวิธีการที่เราชำระสะดวกนะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เท่านี้ก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วค่ะ